เจาะข่าวเด่นครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับท่านผู้ชมครับมาว่ากันเรื่องของการประชุมคณะอนุกรรมการกตรเรื่องร้องทุกข์ซึ่งเสร็จไปแล้วไม่มีบทสรุปนะฮะ ขณะนี้คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิประโยชน์ของตำรวจตำรวจชายแดนภาคใต้สามจังหวัด กำลังประชุมอยู่นะครับมีรักษาราชการผบตรประทีป ตันประเสริฐเป็นประธานเองตามข่าวผมจะไปคุยกับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจโทพงศพัฒน์พงษ์เจริญออกมาคุยกันก่อนเนี่ยนะสวัสดีครับท่านโฆษกฮะ
ครับสวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับท่านผู้ชมครับ
ครับขณะนี้คณะชุดสิทธิประโยชน์กำลังคุยกันอยู่ใช่ไหมครับ
ครับกำลังคุยกันอยู่ครับ
แนวโน้มเป็นยังไงครับ
เอาเรื่องสิทธิประโยชน์ก่อนนะครับผมคิดว่า ในนามของข้าราชการตำรวจเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับกับสี่อำเภอในจังหวัดสงขลา
ครับ ครับ
วันนี้ท่านรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานในที่ประชุมก็เริ่มต้น ท่านก็แสดงความเสียใจนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นวันเวลาที่พวกเราทุกคนทุกหน่วยนะครับที่อยู่ในส่วนกลางที่เป็นต้นเรื่องในการที่จะเยียวยาหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยเราจะต้องเดินหน้าเต็มที่นะครับ
ครับ ครับ
ในการที่จะให้สิทธิประโยชน์ต่างๆกับข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนดีใจครับ
ครับ ครับ
ที่ที่มีวันนี้แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่ค้างค้างมานานเนี่ยวันนี้ท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า จะต้องทำให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดนะครับ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าสิทธิทั้งเก้าประการเนี่ยที่พูดคุยกันในวันนี้โดยกรอบที่ อนุมัติหลักการไว้เนี่ย ทุกสิทธิทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ทั้งหมดครับ
ได้ทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็เป็นเรื่องได้ทั้งหมดครับได้ทั้งหมดครับโดยเฉพาะเรื่องของการนับเวลาราชการเป็นทวีคูณที่จะใช้สิทธิ์ในการแต่งตั้งโยกย้ายหรือแม้แต่กรอบระยะเวลาในการที่จะพิจารณาโยกย้ายสับเปลี่ยนออกไปปฏิบัติการในพื้นที่อื่นนี้ได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่ากระบวนการในการทำต่อไปอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับสำหรับเพื่อนข้าราชการตำรวจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าวันนี้เนี่ย
ครับ
ที่ประชุมก็อนุมัติทั้งหมดสำหรับสิทธิประโยชน์ต่างๆแต่ว่า
ครับ
กระบวนการในการดำเนินการก็ท่านก็มอบหมายให้คณะทำงานย่อยแต่ละชุดที่รับผิดชอบแต่ละเรื่อง ไปประชุมคณะกลุ่มย่อยโดยเชิญทางผู้รับผิดชอบที่เป็นฝ่ายอำนวยการของสชตเนี่ยนะครับหรือว่าผู้ที่รับผิดชอบในการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมาร่วมประชุม
ครับ ครับ
แล้วก็สรุปให้เสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ยภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
อื
นะครับจากนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะออกมาเป็นระเบียบปฏิบัติอันไหนจะต้องเป็นกฎกตลเข้ากตลก็ว่าไปอันไหนที่เป็นสิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะออกมาเป็นแนวทางการปฏิบัติหรืออะไรต่างๆที่อยู่ในอำนาจของรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ทำเสนอมาแล้วก็จะประชุมร่วมกับทางสชตเนี่ยในวันจันทร์ที่ห้าเมษายนเวลา
มฮะ
สิบสามนาฬิกาครับ
ครับห้าเมษายนที่ประชุมกับสอ่าประชุมกับอะไรนะฮะ
กับสสชตกับท่านผู้บัญชาการพีระครับที่จะต้องขึ้นมาประชุมด้วยแล้วก็เอาสิ่งที่วันนี้เรากำหนดกรอบวันนี้เราอนุมัติกรอบแล้วก็คณะทำงานชุดย่อยไปรวบรวมสิทธิประโยชน์ทั้งหมด
อืม
แล้วก็วันที่ห้าเนี่ยมาประชุมร่วมกันแล้วก็ได้ข้อสรุปเป็นอันสุดท้ายเป็นอันว่าเสร็จสิ้นจากกระบวนการครับ
ครับก็คือภายในวันที่ห้าเมษายนทุกอย่างจบถูกไหมฮะ
ทุกอย่างจบครับ
อ่าสชตก็คือภาคสิบอธิบายง่ายๆถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับภาคสิบครับใช้คำว่าภาคสิบครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสิบผมเรียกง่ายๆคือจังหวัดชายแดนภาคใต้สามจังหวัดบวกกับสี่อำเภอถูกไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
นะเพราะว่าภาคเก้าเนี่ยก็คือภาคใต้ที่เหลือทั้งหมด
ถูกต้องครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอธิบายแบบบูรณาการก็คือว่าสิทธิประโยชน์ทั้งเก้าข้อเนี่ยผมผมเข้าใจถูกไหมฮะท่านโฆษกฮะว่ามันก็จะทำให้การทำงานที่นั่นเนี่ยนับอายุราชการทวีคูณซึ่งมีผลกับการที่จะได้เลื่อนยศ
ครับ
มีผลกับเลื่อนตำแหน่งมีผลกับการที่จะได้ออกนอกพื้นที่
ครับผม
เร็วกว่าพื้นที่อื่นๆ
ถูกต้องครับวันนี้ทางคณะทำงานที่มีท่านรักษาการเป็นประธานก็อนุมัติกรอบนี้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังชัดๆก็คือวันนี้อนุมัติหมดแล้ว
ครับ ครับ
วันที่สามสิบเอ็ดมีนาระเบียบต่างๆว่าไอ้ทั้งเก้าข้อจะต้องออกเป็นระเบียบออกเป็นกฎยังไงจะเสร็จถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็จะนำเสนอเข้าที่ประชุมชุดใหญ่นี้อีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์ที่ห้าเมษายนเวลาบ่ายโมงโดยร่วมกับทางภาคสิบที่จะเข้ามาร่วมประชุมด้วยครับ
อ่าก็คือภาคสิบมารับนโยบายไปทำเลยถูกไหมฮะ
ครับก็มารับนโยบายหรือว่าจะมีความเห็นชอบเพิ่มเติมประการใดก็ว่ากันมาครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าแสดงความยินดีกับตำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เลยนะฮะ
ได้เลยครับท่านคุณสรยุทธ์แสดงความยินดีได้วันนี้ท่านผู้บัญชาการท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ฝากแสดงความยินดีแล้วก็บอกว่าพวกเราทั้งหมดที่นี่นะครับก็จะทุ่มเททำงานในนี้เพื่อให้พวกท่านได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ท่านควรจะรับมานานเลี้ยเนี่ยจะให้รับอย่างเต็มที่และก็เร็วที่สุดครับ
ครับผมผมถามนิดเดียวฮะอ่ะขอขุดอ่าคุยเรื่องเก่านิดเดียวจริงไหมฮะที่บอกว่าก่อนหน้านี้เคยเข้ามาแล้วล่ะเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆแต่ว่ามีบางส่วนใน
ครับ
ตำรวจเนี่ยเห็นว่ามันจะไม่เที่ยวเท่าเทียมกับพื้นที่อื่นก็เลยช้ามาตลอด
ครับก็ก็เรียนแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วก็คิดว่าข้าราชการตำรวจในพื้นที่อื่นๆก็ดูอยู่ด้วยนะครับก็ก็เป็นเรื่องจริงนะครับว่าในเรื่องนี้เนี่ยก็ได้มีการพิจารณากันมานานพอสมควรแล้วก็มีการประชุมกันมาอย่างต่อเนื่องแต่เพียงว่า เรื่องราวสิทธิต่างๆเนี่ยมันอาจจะข้อข้อคิดความเห็นไม่ตรงกันนะครับ
อืม
บางคนก็พูดถึงเรื่องสิทธิประโยชน์ของข้าราชการโดยส่วนรวม
ครับ
บางคนก็นึกถึงว่า อาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นการเอาเปรียบกันไปหรือเปล่าแต่วันนี้ในที่ประชุมเนี่ยก็เป็นไปอย่างราบรื่นและผมอยากจะเรียนคุณสรยุทธ์อย่างนี้ว่า
อืม
ไอ้การคิดว่าข้าราชการตำรวจในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเอาเปรียบข้าราชการตำรวจที่อื่นเนี่ยไม่มีแล้วครับไม่มีอยู่ในหัวของพวกเราแล้วครับ
อืม จบแล้วนะฮะ
ครับจบแล้วครับ
คือก่อนหน้านี้เป็นกังวลว่าที่อื่นจะรู้สึกว่าเสียเปรียบที่นี่ได้สิทธิประโยชน์มากกว่ามันเคยมียอมรับกันตรงๆ
ครับเคยมีครับวันนี้ไม่มีแล้วครับทุกคนเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนเข้าใจในการปฏิบัติงานในการเสียสละทำหน้าที่ของตำรวจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ครับตอนนี้กลับมาอนุชุดร้องเรียนเนี่ยนะฮะร้องทุกข์เนี่ยซึ่งพิจารณาว่าเพราะอะไรชื่อของพลเอกสมเพียรจึงหลุดไปทั้งที่อยู่ในโผสุดท้ายสื่อเอามาลงหนังสือพิมพ์กันแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าพันเอกสมเพียรเนี่ยไปเป็นผู้กำกับที่จะที่จังหวัดตรังเนี่ยปรากฏว่าประกาศมาจริงๆชื่อหายไปอันนี้อนุร้องทุกข์ไม่มีข้อสรุปแล้วฮะ
ครับ วันนี้อย่างนี้ครับผมเล่าบรรยากาศนะครับคือท่านพลตำรวจโทอำนวยดิษฐกวีซึ่งเป็นกรรมการกตลก็เป็นประธานการประชุมของคณะอนุกตลรับเรื่องร้องทุกข์เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สิ่งแรกที่คณะอนุกรรมการพิจารณาคือข้อมูลในจดหมายของท่านพลเอกสมเพียรที่มีหนังสือร้องทุกข์มาที่ประธานกตลเมื่อลงวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
ครับ
ก็มีหลากหลายประเด็นนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ การพิจารณาของคณะอนุกรรมการวันนี้เนี่ยเริ่มต้นดีมากครับ
อืม
ทุกคนเนี่ย พยายามเข้าใจ ว่าสิ่งที่ท่านพลเอกสมเพียรต้องเสียชีวิตไปเนี่ยเพราะอะไร
ครับ
นะครับแล้วก็ใครมีส่วนบ้างซึ่งทุกคนก็เข้าใจดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านพลเอกสมเพียรนั้นไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ว่ามันเกิดไปแล้วก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องแก้ไขในสิ่งผิดแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับทีนี้วันนี้กรอบของการพิจารณาเนี่ยพิจารณาอยู่ในสองส่วนครับคุณสรยุทธ์ครับ
ครับ อืม
ส่วนที่หนึ่งก็คือกระบวนการแต่งตั้งทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ากับภาคสิบที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นไปตามกฎกตลด้วยว่าการแต่งตั้งเป็นไปตาม